นะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขัง อนิจจัง อนัตตา
ยะถาพุทโมนะ
อุอะมะทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ทุกขัง พุทธายะโมนะ มะอะอุ อนัตตา อนิจจัง นะโมพุทธายะ อสันตัง สารนังวรัง มังตะละนะ มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา นะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขัง อนิจจัง อนัตตา
ยะถาพุทโมนะ
อุอะมะทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ทุกขัง พุทธายะโมนะ มะอะอุ อนัตตา อนิจจัง นะโมพุทธายะ อสันตัง สารนังวรัง มังตะละนะ มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา นะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขัง อนิจจัง อนัตตา
ยะถา